กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุสุคนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบเพาะกับซองชะนีป่า คือเก่าพี่น้องเอ้ยเฮาสิย่างไปเฮือนเอื้อยอุ้ยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ถ้าจะว่าเออจะแม่นพากันไหวคนกลายทาง
เออจะเป็นหวายงามเขาจะสาเลย
สบายดีพี่น้อง
ฟังอะไรไปแล้ว
ไปแล้ว สบายดี
สบายดีที่กระปุ้นอิ่มลุกจนบ่ได้
<laughs> กินกับเพิ่นอิ่มโดย เจ๊เพิ่นงามตลอดพี่น้องเอ้ย
เอากับกินน้ำกระปุ้นนั่นนี่
โดยพากันกินข้าวปุ้นอิ่มนอนเบิดบ่ <laughs> ไปพี่น้อง เอ้า ต้นมะเข่งบ่เฮ้ย โอ้บางนี้จนแก่เบิด
ลุกมานี่บอก
สุกจนดำไปแล้วลูกหละ
จะกินได้
แม่น กำลังย่างไปพี่น้องเอ้ย ย่างไปก็สิมีน้องบิวนี่ไปนำ ลูกสาวเจ้ ย่างไปให้ไอ้อุ้ยพี่น้อง
ทางนั้นเขาตันพี่น้อง
ทางนั้นนะเขาเจ้าตั้นเขาเจ้าบ่ให้เที่ยวพี่น้อง เลยเพิ่นก็เลยได้มาบุป่าพี่น้อง อยู่ทางพี่ เอื้อยอันได้จังสะ
ทางหลังเฮือนเราทางหลังบ้าน
เอื้อยเวลาเจ้าได้จังสิเอารถไถมาได้สะ
รถไถรถไถเป็น
ฮะ มาทางนี้งงค่ะผู้
โง่กว่าลี่แล้ว
ป้าเฮือนเจ้านะ
ตันเจ้าจะไปทางไหนบัดนี้
ก็เดินมันพี่น้อง
โอ้เอ้ยอุ้ยนะเล่าแบบว่า เนื้อที่เราก็บ่มีพี่น้องเอ้ยลำบากลำบน โอ้ย
เที่ยวอยู่แล้วทางนี้
เออเขาเจ้าให้เที่ยวอยู่บ่ แต่ทางเขาเคยเที่ยวมาน่ะเพิ่นบ่ให้เที่ยวเนาะ โอ้โดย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  เขาจับบ่ให้เที่ยวพี่น้องเอ้ย เที่ยวดินก็ยังบ่ให้เที่ยวโพดโพ บ่จักแน่สิว่าบ่จักแน่สิว่าเนาะ มาแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังมาเฮือนเอ้ยอุ้ย มาเจ้าคืองามแท้
คอยบ่ เฮ้อ บ่ให้คอยบ่
อืม มานั่งพี่น้องที่ว่า ที่ว่ามีแต่เอื้อยเอื้อยเพิ่นว่าให้เปลี่ยน เปลี่ยนพาเนาะเอื้อย เอื้อยบอกเอื้อยเพิ่นบอกให้เปลี่ยนพาสนี่ว่าสนี่ก็ได้ถามความรู้สึกของเพิ่นนั่นแหละ ว่าคัน
มันแอบมันบ่ได้ดอกมันต้องเห็น
เพิ่นว่ามันแอมบ่ได้ มันเฮ็ดหยังแบบบ่ได้ว่าซั่น
กินมันดอกมาแล้ว
ทำ
กินดอกไปแล้ว
ปวกกินดอกบ่แล้วแล นี่นะพี่น้องมันสิเฮ็ดหยังใหม่ได้
เป็นตาเอามาเสริมนะพี่น้อง
มันมันบ่ได้นะเพิ่น
แล้วก็เลย
เพิ่นหมายว่าเอาของมาเสริมมันก็เสริมบ่ได้เนาะ เพิ่นแล้วว่าแนวนี้พี่น้องเพิ่นแล้วว่าคันได้เงินได้คำก็ เพิ่นอยากเฮ็ดไว้ให้ลูกน่ะหลังใหม่เพิ่นว่าจักห้องหนึ่งสองห้องก็เอา
เพิ่นก็คิดอยู่แต่แต่เหือแห้งของเจ้าน่ะบ่เอื้อ
และ คิดแต่เหือแห้งของเพิ่นเองหั้นแหละ
แม่นคิดอยากได้อะนะ
แม่นคิดอยากได้ไว้ให้ลูกเพิ่นว่า
ได้บ่แม่นว่าที่ได้เงินนำ เอฟ ซี แล้วสิมาเฮ็ดเพิ่
แม่น
คิดใน
บ่
นคิด
ใจ
เพิ่นคิดในใจ
ในใจอยู่แล้ว
คันว่ามีเมื่อหนามีในมีบุญหนนะคันบ่ตายปลาลูก
โดย โอ้ย
ได้สิเฮ็ด
อืม ย่างยับมา
เมียนให้
โอ้ยเพิ่นเว้านะน่ะลูกเพิ่นก็ยังน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยน่ะนี่ไอ้ชายลูกชายนะหามมาพี่หาม ลูกชายก็ยังน้อยๆเพิ่น
นั่งเดือนขึ้นมานั่งเทิงสินะ
เพิ่นว่าอันแบบว่าความความเพิ่นคิดคิดไว้ทุกมื้อทุกมื้อนะพี่น้อง
สบายดีป่าลุงลูกสบายดีป่าลุงลูก สบายดีป่าลุง
เพิ่นอยากเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพิ่นจักห้องจักใดเพิ่นว่าคันว่าบ่เหือแห้งแบบว่าคันบ่ตายปลาลูกปลาเต้าก็สิบ่ได้บ่เพิ่นว่าชีวิตของเพิ่นน่ะนะกับผัวเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยบ่าวตายก็ทุกข์คือบ่าวตายหั้นแหละ ไปตัดพื้นตัดหยังกับบ่าวตายใส่รถไถกับบ่าวตายก็อดข้าว
แม่นข้าวเฮ็ดไปตัดเข้าป่ากับอันดง
อดข้าวก็อดนำบ่าวตายบ่
ว่าข้าวเฮ็ดซอยนี่คือแบบว่าสิไปหาไม้ขายหยังหั้นนะ
โอ้พอได้เงินน่ะเนาะ
แม่แม่น เข้าป่าเขาดงได้หยังพอได้ขาย
โอ้ยเอื้อย ชีวิตเราก็สู้เต็มที่พี่น้องเอ้ย
ได้ผัวละมาแล้ว
สู้ผัวเพิ่นก็หากมามาแต่เฮ็ดเรือนบ่าวตายนะผัวเพิ่นไปเฮ็ดทั้งเมียทั้งผัวบางทีก็เมียก็ไปตึกสะดุ้งเอื้อยคันแม่นว่าบ่อันนั้นก็เจ้าไปตึกสะดุ้งแม่นบ่มื้อนี้
อืม
ไปมื้อนี้
โอ
บ่ตาย้บอกบ่ให้ไป
โดยโดยโดยอืมบ่าวตายว่าบอกให้ไปแม่นเฮาบอกบ่าวตายไว้ว่าว่าเอื้อยอุ้ยไปไสมื้อนี้ให้เพิ่นอยู่เรือนว่ะ
อืม
และ
มานั่งสิฮะ
มาสบายดีจังเลย สบายดีป่าลุง
นี่แหละผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มานั่งรถอ่ะมานั่ง นั่งรถ
อ้ายปลดหมวกก็ได้
แม่น นั่งรถอ่ะ
นี่แหละเฮามายามใดก็บ่เห็นอ้ายเพิ่นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานถอยบ่าวตาย ไปตัดไม้ตัดหยังก็ไปตัดกับบ่าวตายนะ
ไปกับบ่ตายอะไร
โอ้ ไผจะอยู่ในอีลอยสองคนนี่
ปะน้ำซุมน้องบิว
โอ้ยป้าให้น้องบิวเอาพี่น้องเอ้ย
ให้น้องลิงอยู่อยู่น้ำชุมเพิ่นนั่นแหละ
น้องบิวน้องลิง
ตอนกันดำหน้า
พ่อกับแม่ไปตัดพื้นตัดไม้มาขายไว้ซื้อข้าวให้ลูกนี่แหละ โอ้ยความทุกข์เนาะไผก็ว่าไผ ไผก็บ่มีคือกัน อันหลังคาเพิ่นน่ะก็หัวได้นี่พี่น้องเอ้ย กองป่องแกงแปงที่ว่าพี่น้องเห็นเนี่ยเนาะ
ให้เพิ่นอยู่ซ้ำๆแบบว่า อยู่ไปน่ะเนาะ
อยู่ไป
คันว่าสิซื้อผ้าซื้อหยังมาเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่าเออเหือแห้งเพิ่นหั้นนะ
แม่นแม่น
คันแม่นเก็บเงินเก็บคำได้ก็สิซื้อ เสาซื้อหยังเฮ็ดใหม่หั้นนะเฮ็ดให้
อ
เฮ็ดเทื่อเล็กืเทื่อน้อย
ลูกใหม่
มอืมอืมโดย
สิ
คัน
โดยโดย
เก็บสิโฮมไว้
แน่ว่ามันมีบุญนะ
โอ
คำว่าเฮาหาได้
้ โอ้โดยโดยโดย
คือบ่ตายซื้ออัน กระเบื้องไว้แล้วพี่น้องหาหกปีแบบนั้นแหละเพิ่นก็สิโฮมซื้อแบบนั้นแล้ว
อื ม โอ้โดยโดยโดย
เพิ่นก็ได้เหือแห้งเพิ่นหาก็ได้
เห็นเพิ่นได้ว่าซะก็สะอ้อนเพิ่น
แม่น
โดย
เที่ยวไปเบิ่งเที่ยวไปแยงนำซุมเพิ่น
โอ้ย
แยงของเพิ่นนั่นแหละ
ยับเข้ามาใกล้ๆกันแน่นะกล้องมันบ่อยากเห็น
อืมอืม
โอ้ย เทียบไปเบิ่งไปแยงเนาะ มาเด้อสองแม่ลูกมาเด้อ
ดูพอมาน้ำใช่เนาะ
เอิ้นพอไปนะ เอิ้นพอมาดึงลูกพ่อเจ้าจะลูก
<laughs> เจ๊สายพี่น้องเอ้ยมา
ไปลูกไป
พี่น้องเอ้ย
น้องว่าความทุกข์ความยากของเอ้ยอุ้ย เจ๊สายไปนั่งบรรลุกบ่ได้ป้าโผดโพลูกสาวไปดึงบาทนี่ ไปไปนำพ่อเฮ็ดเฮือนผู้ลูกมาดึงนะลูก <laughs>
บัดเลย
เจ๊เจ๊สายนี่เป็นคนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อโพด <laughs> พี่แรกว่าเพิ่นสินั่งซ้ำเพิ่นสินั่งแป๊บนึงแล้วเพิ่นสิลุกพอนั่งแล้วบรรลุกบ่ได้ทุกสายกินข้าวปุ้นหลาย
ไปนั่งขันโฆษณา แม่มันตรงลงพ่อพี่น้องเอ้ย
กำลังเว่าความถูกข์ความยากไอ้อุ้ยเนาะ ลูกสาวไปนั่งพุ่นเลย
บิว
จับให้มั้ย
ไปนั่งแล้วนะเจ๊ เปลี่ยนตา
โอ้ย เมื่อยได้บัดนี้บื้นขึ้นตะเป โอ้ย
บังเราซะแล้วนั่งข้างในข้างข้าง
อ่าที่ยืดได้ดียายา
อืมอืมโอเคเห็นอยู่
เมื่อนี้เฮามาเมื่อนี้อีกา แบบว่าเป็นสะพานบุญให้เอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นทางต่างประเทศเพิ่นแล้ว
ทางเมืองนอก
ฝากเงินมาอยู่ เจ็ดพันหา และให้สนีน่ะหาร้อยแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมนะ
ให้สนีหาเล่าไอ้น้องนันหาเล่าไอ้ให้แม่น้องอันหาเล่าไอ้ให้เจ๊แสดงหาเล่าไอ้ผลสุดท้าย
เออเป็นเงินเนาะ เขาก็เสียค่าธรรมเนียมน้ำแบบนี้นะ สิเหลือเท่าไหร่เนาะสนีสิไลฟังหนึ่งสองสาม
จ้าสนี
เจ็ดห้าร้อย
เจ็ด
ไปหาร้อย
เจ็ดพัน หนึ่งร้อยสี่สิบบาทเนาะสนี่ก็สิเอาหาร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
ตีเฮ้ย
แม่นเอื้อยเอื้อยเพิ่นให้สนี่หาร้อย
อืม
พอได้เติมน้ำมันเพิ่นว่าสิว่าเฮาเอามาเนาะ
สนี
เฮาก็สิได้ให้เอื้อยเพิ่นอยู่หกพันหกร้อยสี่สิบบาทเนาะ เด้อ
ขอบพระคุณเอื้อหลายๆเด้อเอื้อยเด้อก็เอื้ออยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจน หังมีเป็นดี
เดี๋ยวบังกล้องเด้อ
ยับขับเบิดซองอืม จับเป็นผัวเมียเลยจับน้องกัน
ตัวเมียจับอะไรวะ
ขอบพระคุณเพิ่นเด้อเอื้อย
ขอบคุณเพิ่นเด้อให้พร
ขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นมีเมตตากับครอบครัวขัน พวกน้อง ที่ทุกข์ยาก เพิ่นให้มาหกพันให้เพิ่นคอยเพิ่นได้หกล้าน หกล้านหกแสนให้ได้หลายๆเด้อ
แต่ห่างแต่มีเนาะ
ขอให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้อีก ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ไปทางใดก็มีผู้หักผู้แพงเพิ่น
ร่ำรวยร่ำรวย อืม
สาธุ
สาธุ
เอาผัวเด้
<laughs>
ล่ำนะล่ำเชื่ออะไร
เฮาน่ะสิหายเฮานะ
จะเป็นนะ
แม่นกี้ก็หายพี่น้องเอ้ยหายนางเอ้ยอุ้ย
ดีใจแทนเพิ่น
ผู้ผู้ อ้ายว่าบ่เป็นบ่เป็นหยังดอกอืม
ใช่แทนเจ้าเอื้อยแม่นมีแต่
เฮาก็
แม่น
นบมือ
ขอ
บ่เคยได้เงินนี่แบบนี้จ้าเถื่อบัดแต่เกิดมาบ่เคยได้บาย
เอาแหละอ้ายเอ้ย
อืม
มีเถื่อนี่เถื่อเดียวนี่แหละได้บายเงิน
อืมฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอื
บ่เคยเห็น
ได้หาได้
ม
แม่น้องกิ๊ก
สิบคือเพิ่นว่านะ
น้องกิ๊กหายล่ะ
โศกเศร้า
บ่เฮาคิดแบบมันภูมิใจนำเอื้อยแฮงอะนะ
อืม
แม่น บ่เคยเห็น
น้ำตามัน
บ่เคยได้ แต่พี่น้องก็ยังบ่เคยให้จักเถื่อนะ
อืม
เออ
ซุมเฮาน่ะยังว่าฮักก็มาเห็นกันคนแปลกหน้าเด้อซุมเฮาน่ะ
แม่น
แม่น
ซุมเจ้ายังหาให้ได้ซำนี้
โอ้ย
ต้องขอบคุณเอื้อใหญ่ใจดี
เฮาก็
แต่เอื้อยน้องยังบ่เคยให้
เพิ่นเนาะ
เฮาก็ขอขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีเด้อที่เมตตาครอบครัวเอื้อยอุ้ยเนาะที่ว่าให้เฮามาถ่ายมามาถ่ายเอาเพิ่นเนาะเฮามาถ่ายเอาเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็เมตตาครอบครัวเพิ่นก็ขอให้เอื้อยเฮงๆรวยๆเด้อหน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีเนาะ
เคยหยังหั้นนะ
อุปสรรคก็บ่ให้มีเด้อเอื้อยเด้อให้ได้ได้แต่เงินแต่คำไหลนองทองไหลโฮมเด้อสุขภาพแข็งแรงสาธุ
เงินไหลนองทองไหลเข้าโฮมเจ้าอยู่คุมื้อคุมื้อเด้อเอ้ยเด้อสาธุขอบมุกขอบใจหลาย
ขอบใจน้ำผู้ที่เอามาให้อีแน่เด้
อันนี้คือ เฮามาแต่
อ
ๆโดยเอื้อย
แรกๆเฮาก็ยังมา
ขอ
โดยโดย
ถ่ายอยู่ได้เพราะว่า
ให้มีแต่ผู้หักผู้แพงพวกเจ้า
แม่บ่าวตายนะเว้าอยู่ได้เว้าน้ำลายอยู่ว่าเอื้ออุ้ยนะเพิ่นเป็นคนดีว่าซั่น
ไปทางใดก็มีผู้หักผู้แพงได้
โดยสาธุ
เพิ่นเป็นคนดีโอ้ยเฮาก็ว่าอยากได้ให้เพิ่นเด้เนาะว่านะ
เฮาได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วไว้
แม่ตอนนี้เฮาก็ดีใจ
อืมอืมอืม
เพิ่น
หลายและขอบคุณหลายๆเด้
ก็คันมีผู้ใจบุญเนาะหรือว่าอยาก
อ
จากช่วยเหลือเพิ่น
ช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาทางเจ๊ซ้ายแล้วก็
ทีมงานสี่สี่เช้านี่แหละพี่น้องอืม
น้องนาด แม่สามีได้เด้อเดี๋ยว
แม่น
สิเป็นสะพานบุญให้คือเก่าเนาะจะมาคือเก่าแล้วก็มาถ่ายคลิปให้เพิ่นคือเก่า
แม่น <coughs> แม่น
ก็ขออยากให้เพิ่นช่วยแหละเนาะลูกเพิ่นก็ยังน้อยๆนั่งเรียงกันอยู่
อืม
แม่น
เพิ่นก็ทุกข์คือกัน แบบว่าพอให้เพิ่นมื่นตาอ้าปากได้หั้นนะก็คงสิดีเนาะ
แม่น
เล็กๆน้อยๆเพิ่นก็มีความสุขแล้วแล้วก็ดีใจ หลาย
ถึงเพิ่นสิทุกข์แต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าขี้เกียจขี้คร้านเนาะทั้งผัวทั้งเมีย
โดย
แม่น
ดิ้นรนหาพี่น้องเอ้ย
หาเช้ากินค่ำโอ้ย
แม่นบ่เคยว่าส
ไปเฮ็ดอันิ
แบมือคอนำไผหั้นนะมีแต่หาด้วยตนเองแบบนี้นะ
แม่น เพิ่นไปเฮ็ดเวียกซอยบ่าวตายก็ไปตั้งแต่เริ่มต้น
ก็ขอบคุณหลายๆหั้นแหละ
จนเท่าเดียวนี่
แม่น ที่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดซอยคือเพิ่นจะให้บ่าวบ่าวตายเฮ็ดแล้วไวๆแล้วก็สิพากันไปตัดพื้นอยู่ดงพอได้มาขายโดย
รับจ้างเนาะอืมรับจ้างเนี่ยมาขายนำ
แม่น
อืม
ก็บ่ได้ก็บ่ได้แพงดอกเพิ่นมาขายในรถนั่นเท่าใดเอื้อยแล้วก็มาปั่นกันบ่
รถหนึ่งสี่ร้อยบาท
อื
แล้วก็ปั่นกัน
ปั้นกันผู้ละร้อยผู้ละร้อย
ม
มดมือเท่า
โอ้ย
อืมได้มื้อละร้อย
คำ
เบิดมื้อเท่าค่ำ
แมน
อ๋อ
ไปเบิดมื้อก็บ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำไปกินบ่
บ่บางอันบ่ได้ซื้อข้าวแล้ว เทื่อบ่ตายมาส่งพื้นก็ซื้อกระต้มขนมไปกิน แล้วก็แล้ว
อืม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 
อืมแบบบ่ได้กินข้าวกินน้ำ
ค่ำบ่เลยหกโมงแลงบ่แล้วอย่างมา
อืม
แบบว่าคันแบบเฮาถือข้าวไปเด้คือว่าบ่มีข้าวหรือว่าแนวใดบ่เอื้อย
หนึ่งบ่หลายเลยก็เอาแม่นให้แต่ลูกกินกินแต่คาบเช้าเลยก็
พากันไปโอ้
ยา ไป กับแม่ตาย
อืมก็กินให้มันอิ่มหั้นแหละบาดนี้อย่าอดอย่าออมหลาย
ทั้งกระตายนั่นแหละ
กินมันอิ่มเด้อบัดนี้เอื้อยเด้อ
ห่วงสุขภาพหั้นแหละ
ต้องสุขภาพต้องที่หนึ่งเด้อเอื้อยเฮาจังสิได้ไปหาได้เนาะ
แม่น ถ้าแม่นเรามีเงินหรือบ่มีเงินถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงก็
แม่นเฮาหาบ่ได้
แม่น
อีกอย่างก็สิไปหาหมอเฮาก็ไปหาบ่ได้แต่สุขภาพเฮาก็บ่แข็งแรงหาเงินค้ำเฮาก็บ่มี
แม่น แม่น
เฮาทุกข์เด้เฮาต้องรักษาตัวเอง ไว้เพื่อลูกนะลูกก็น้อยๆนี่มึนตาอ้าปากเนาะ
อืม
เฮาก็ได้
สามนาที
เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพี่น้อง
ต้องแม่น้องแก้มบุ๋มหน่อยเด้อพี่น้อง
ฝากเบิ่งฝากส้มในเด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
สบายดี